เราอยู่ที่ปั๊ม PT ก่อนขึ้นแม่กำปองนะครับอันนี้มาอยู่พี่ภูมิครับผม นี่ครับแก๊งๆเราแล้วครับพี่จุ๊บครับผม อันนี้ครับ อันนี้แอดมินโอนะครับผู้ชายสายฝุ่นครับมาจากตากนะครับไปขี่ด้วยกันนะผมเดี๋ยวพี่โอไปเลยพี่ นะครับวันนี้ก็ คนค่อนข้างเยอะนะครับตอนแรกคิดว่าจะมีนิดเดียวนะครับ เดี๋ยวเอาเรื่องครับผม โอเคเดี๋ยวไปกันครับ เอาละครับตอนนี้อยู่เนินรับแขกครับผม นี่ครับช่างกิจคนเมืองฝางครับ นี่ครับเดี๋ยวขอดูหน้าครับนี่สบายครับชิวๆครับผม ต่อไปเป็นใครครับ ช่างเคมือตึงครับผม นี่ครับจะยกเดี๋ยวครับคนนี้ เออายกเออายกครับไปทำอะไรครับรางวัลวัน สบายครับสบาย นี่มือใหม่ครับมือใหม่หัดขับครับผม นี่ครับ ต่อไปอาจารย์จุ๊บครับผม พี่จุ๊บมาแล้วครับพี่จุ๊บมาแล้ว นี่สบายครับนิ่มๆครับนิ่มๆ ไปแล้วครับ อันนี้ใครนะครับที่ไข่ต้มครับผม เอาแล้วครับ นี่ครับโอ้โห ชิวๆครับนิ่มๆสบายๆ นี่ครับ เอ้ย ครับมาแล้วครับเบอร์18ครับจำชื่อไม่ได้ครับ <laughs> ครับเนินรับแขกครับเนินรับแขก นี่ ช่วงนี้ทางค่อนข้างดีนะครับไม่รีบเหมือนเมื่อก่อนนะครับขึ้นง่ายหน่อยครับผม ช่างต่อ KTM ครับ นี่ช่างต่อ KTM นี่แวดใส่ทีนึง เรียบร้อยครับ อันนี้พี่ภูมิ 300R ครับ โอ้สบายนิ่มๆเลยครับผม นี่ครับ ไปแล้ว นี่พี่เอกหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับจำชื่อไม่ได้ครับ <laughs> ครับติดหน่อยนะครับผมนี่ติดหน่อยนะครับ ได้แล้วครับได้แล้ว โอเคครับ สบายสบาย อันนี้ใครเอ่ย <laughs> ไม่รู้จักชื่อนะครับพีทักเกอร์ครับผม นี่ครับ ไปแล้วครับไปแล้ว สบายสบายครับ ต่อไปฝรั่งครับ KTM ครับผม นี่ นิ่มๆครับสบายๆครับ คันต่อไปครับ นี่ครับเบอร์11ครับผมจำชื่อไม่ได้เหมือนกันครับ230ครับ230นี่ครับใช้ท้องครับค่อยๆไต่มานะครับชิวมากครับผม นี่ครับ คันต่อไปครับ แอดมินโอครับ แอดมินโอมาแล้วครับนี่ครับสบายสบายครับ นี่ สบายสบายครับ
ต่อขึ้นได้ไงอะ
<laughs> เอาละครับ เตือโอเคครับสบายสบายครับผม ไปแล้วโอ้ นิดนึงครับนิดนึง
ทำให้เราล้มได้ง่ายเลย
โอเคครับ โอเคหลังหยอดเลยก็ได้พี่ เป็นร่องพอดีไปได้อยู่ ครับดูคันต่อไปครับพี่เดิงครับพี่เดิง เดิงครับ230 R หรือเปล่าไม่แน่ใจครับ <laughs> แต่ไปแล้วครับผมซุ้มคันคลองครับ ไปแล้วสบายครับ พี่บ๊อบครับผมพี่บ๊อบ CF ครับมาแล้ว นี่ครับขึ้นสบายสบายแล้วครับผมนิ่มๆครับ นี่โอเคครับเนินรับแขกครับจบแล้วครับผมเดี๋ยวไปเนินต่อไปครับ โอ้ เหมือนชิงคาดอ่ะสปริงคาดแต่งมันวัฒนาอ่ะ
แล้วเนาะ
ครับ ขึ้นได้แล้ว เอาละครับ มาครับแอดมินโอครับผม แอดมินโอครับมาแล้วครับลายไหนดีครับลายไหนดี เรียบร้อยครับผม นี่ครับลูกเท่าไหร่นะครับลูก62ลูก62แพ้รถเติมนะครับนี่ครับนี่ เอาใหม่ครับเอาใหม่ครับ ครับผม
ไม่ได้ไม่ได้
นี่ครับ อีกหนึ่งเทคครับอีกหนึ่งเทค ครับเมื่อกี้ขี่ขึ้นมาแล้วไปต่อไม่ได้นะครับเพราะว่า ทางข้างหน้าพังนะครับเดี๋ยวเราไปกันอีกทางนะครับผม ทาง ที่ไปกันที่ผมก็ยังไม่เคยไปเหมือนกันไม่รู้ไปทางไหนเหมือนกัน ก็ ลองดูครับ โอ้ มาได้แล้วก้านี่ ครับพี่ เค้กใหม่เนาะ ฮะ รอกำรอกำ พิษลายพิษลาย อ๋อโอเค โอเคครับ
เก่งจะตายก็ว่าไม่
มาถึงเนินที่จะชันแล้วครับเดี๋ยว นะครับ ตอนนี้ 5:10 นะครับ 5:10 นาทีครับดูเขาว่าจะดันกี่นาทีนะครับผม จากข้างล่างตรงนี้นะครับดูครับผมนับจับเวลาครับ10 นาที ตอนนี้ 5:10 ครับผม ลุย โอ้ แต่จังหวะมากนะครับมองไม่เห็นทางครับผม เปลี่ยนจังหวะจริงๆนะครับ เข้าร่องนะครับจริงๆเราต้องปีนขึ้นข้างบนนะครับผม หาจริงครับไปต่อครับผม โอ้วอดนะครับรถวอด โอ้ มันพลาดไหลลงหลุมตลอดเลยครับ แต่ว่า ได้อยู่ครับได้อยู่ บิดเข้าไปบิดเข้าไป คันแรกมีไว้บิดไปแล้วมีไว้พอแล้วบิดเข้าไป นะครับเป็นช่วง พักแป๊บนึงครับเดี๋ยวมีดันต่อครับ ดูเข้ามาเป็นไงนะครับเดี๋ยวดูครับ โอเคครับตรงนี้เบาๆนะครับผม เดี๋ยวไต่มีข้างหน้าอยู่นะครับ ขี่ไปก่อนสักแป๊บนึงครับผม ไปครับติดเข้าไปครับติดเข้าไป โอ้ โอ้ บิดเข้าไปครับบิดเข้าไปครับ